ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ตลาดสามย่านอีกเช่นเคยนะครับกับภาพบรรยากาศของกิจกรรมอร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมทุกคนได้เข้ามาร่วมแข่งขันการทำอาหารโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิเราไปชมความสนุกของสัปดาห์นี้พร้อมๆกันเลยนะครับอร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชมาดลชมเชิงพาจากบร,ริษัท M&R Laboratory ด็อกเตอร์ยิ่งศักดิ์จงลศเจสินดาวงหรือว่าจันยิ่งศักดิ์ด็อกเตอร์ก <app ly> ุลชาติโมรากุเฉันครับเอาไะครับปลายโจทย์นะครับยำนางฟ้าครับตับ กรอบไก่ป๊อปซอสบวยเฟรนด์ไฟล์ทัวฝักยาวหนึ่งชั่วโมงนี้จะรวมไปถึงการซื้อวัตถุดิบในตลาด3าย่านและกลับเข้ามาทำอาหารถ้าพร้อมแล้ว let's go <S และผู้เข้าแข่งขันคนที่3ของเราคุณตะวันพ่อครัวมือโปรที่ชำนาญอาหารไทยได้รับโจทย์เป็นยำนางฟ้าก็มุง่งหน้ารีบไปซื้อวัตถุดิบต่างๆของเขาแล้วล่ะครับดานนี้ไม่เห็ุนางฟ้าไหมครับ เอาสองแพ็คนี้แหละครับอันนี้ก็คือมสภาพยังสดอยู่ถ้ามันทำแล้วมันเสียรสชาติจะใช้ไม่ได้นะครับปักจีบใช้ไม่เยอะเอาแค่ําเดียวก็พอเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันได้เลยพอคุณตะวันได้ของครบตามที่ต้องการก็รีบไปคว้าวัตถุดิบหลักสําคัญซึ่งคุณตะวันได้เลือกใช้ทั้งแป้งประกอบอาหารตรากโกกิและเกล็ดขนมปังชุบทอดตรากโกกิเลยแหละครับมั่นใจใช่ไหมครับว่าทอดมาแล้วจะจะกรอบตัวเห็ดมันจะมีน้ําอยู่ในตัวใช่ไหมครับเราก็มีการชุบแป้งหนึ่งรอบครับแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังเพิ่มอ ถ้าทอดเนี่ยนะครับมีชุบแป้งและมีชุบเกล็ดขนมปังชุบเกล็ดขนมปังเนี่ยจะยากอยู่หน่อยเพราะว่าเกล็ดขนมปังเนี่ยบางทีจะสุกเร็วแล้วถ้าทอดนานเกินไปจะไหม้นะครับ<อ>งั้นต้องใช้ไฟให้พอดีครับ,รบแล้วก็ทอดให้พอดีอค่อนข้างจะเป็นโจทย์ที่ยากหน่อยตอนนี้คุณตะวันนำเห็ดนางฟ้าไปชุบแป้งประกอบอาหารตรากโกกิที่ผสมน้ำเตรียมไว้แล้วนำไปคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดตรากโกกิอีกครั้งก่อนทอด หลังจากทอดเห็ดนางฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณตะว,วันก็เริ่มทำน้ำยำต่อทันทีเลยนะครับตอนนี้ยำนางฟ้าก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมกันแล้วล่ะครับวันนี้ตัววัตถุดิบที่เป็นนางเอกก็คือเห็ดนางฟ้านะครับส่วนของน้ำยำเนี่ยใช้น้ำมิกเผานะครับเป็นตัวหลักผสมด้วยเครื่องยำที่เปีหอ,อมแดงแล้วก็พริกขี้หนูเพื่อเพิ่พมรสชาติครับผม เอาละครับยำนางฟ้าเรียบร้อยเอาละครับคุณผู้ชมเรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายและเราก็จะทราบแล้วล่ะครับว่าเมนูไหนที่จะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการมากที่สุดและคว้างเงินรางวัลไปได้สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ